วู้ดดี้ใจหายส่งโอ๊ตแฟนหนุ่มเข้าโรงพยาบาล อาการน่าเป็นห่วงมากค่ะ จะต้องส่งกำลังใจกันอย่างรัวๆเลยละค่ะ เมื่อวู้ดดี้ได้ออกมาเผยภาพของตัวเองที่ถ่ายติดกับหนุ่มโอ๊ตแฟนหนุ่มที่กำลังนอนอยู่บนเตียง ขณะที่เข้าแอดมิทที่โรงพยาบาล โดยได้โพสต์ระบุแคปชั่นว่า เจ็บแทนเธอได้ไหม ปวดคอปวดหลังจนต้องแอดมิท เพราะอาการน่าเป็นห่วงถึงมือหมอแล้ว เชื่อว่าดีขึ้นแน่ๆ ต่อจากนี้ หลังจากที่ได้โพสต์ออกไปก็ได้มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับได้แห่เข้ามาให้กำลังใจกันเพียบค่ะ อย่างเช่นคนในวงการบันเทิงที่ได้แห่เข้ามาให้กำลังใจก็ได้แก่ ลูกเกดเมทินี บูมสุภาพร กุ๊บกิ๊บ มัดหมี่ โยเกิร์ต และอ้อมพิชยดา ยังไงทางทีมงานก็ต้องขอส่งกำลังใจอีกหนึ่งแรง ขอให้หายไวๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ